สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางลาวรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคี vip หวยลาว vip นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบนะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นแนวทางของวันเสาร์นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้แนวทางของเรานะครับแนวทางของเรามารับชมนะครับพี่ๆก็ถือว่ามาอยู่นะครับก็ถือว่ามาอยู่เมื่อวานนี้ ในลาวสามัคคีผมให้สามกับเก้ารูดเก้าไปนะครับผลที่ออกนะครับสาม สาม เก้ากับสอง สามนะครับพี่ๆก็มาทั้งสองตัวเด่นเลยนะครับผมเนาะ ก็เข้าไปที่สามเก้าตรงๆเลยนะครับพี่ๆอันนี้เกือบแจกสามตัวนะครับผม ส่วนสอง สาม สอง สามเราไม่มีนะครับเราให้สาม หนึ่งออกสอง สามใครวิ่งรูดที่สามเนี่ย เด้งๆนะครับเด้งบนล่างเลยนะครับก็ยินดีกับ พี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่ตามนะครับในรอบนี้ส่วนลาวสามัคคี vip นะครับผมให้เก้ากับห้ารูดเก้านะครับผลที่ออกนะครับสี่ แปด เก้า ห้า สี่นะครับอืมนะครับทั้งสองรอบนี่มาสองตัวเด่นหมดเลยนะครับพี่ๆของเรานะครับพี่ๆแปด เก้า แปด เก้าไม่มีเนาะให้เก้า สี่ เก้า เจ็ดนะครับใครวิ่งรูดที่เก้านะครับพี่ๆเข้าไปที่ แปด เก้านะครับผมส่วนห้า สี่ ห้า สี่ก็ไม่มีเนาะแปลกเนาะเน้นเก้า สี่แต่ว่าห้า สี่ไม่มี นะครับก็ใครวิ่งรูดที่ห้านะครับเข้าไปที่ห้า สี่ตรงๆนะครับพี่ๆสองตัวเด่นมาทั้งสองรอบเลยเนาะส่วนลาว vip ให้สองกับแปดนะครับรูดแปดไปผลที่ออกหก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หกนะครับ อืมรอบนี้ไม่มาอุตส่าห์ผมเน้นสอง หก แปด หกนะครับเข้าออกสอง หกไอ้ศูนย์ หกนะครับ ในรอบนี้หลุดนะครับพี่ๆก็ ประมาณนี้เนาะแนวทางเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเรามารับชมกันต่อนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้าน โชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผมแล้วเข้าไปสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับพี่ๆหรือว่าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเข้ากลุ่มก็ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่นะครับผม ก็วันนี้นะครับคืนของวันเสาร์นะครับรอบแรกผมได้สี่แล้วก็แปดนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขสี่นะครับผม ประกบคู่สี่ สอง สี่ สาม สี่ เก้า แปด สอง แปด สาม แปด เก้านะครับเม็ดเดียว แปด สี่ สองนะครับผม ส่วน ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ สี่ สอง สี่ เก้า แปด สามนะครับผม ส่วนลาวสามัคคี vip นะครับ ลาวสามัคคี vip ผมได้ตัวเด่นเหมือนลาวสามัคคีเลยนะครับก็คือสี่ แล้วก็แปดนะครับส่วนลาวสามัคคีนี้ผมให้รูดไปที่แปด ประกบคู่นะครับสี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้า แปดศูนย์ แปดห้า แปดหกนะครับผม ส่วน ตัวเน้นตัวเจาะสามตัวผมให้ไปที่สี่แปดห้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วน หวยลาวนะครับ vip นะครับ หวยลาว vip ผมได้สองกับหกนะครับสายรูดผมให้ไปที่เลขหกนะครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองเจ็ด หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ดนะครับเม็ดเดียวให้ไปที่สอง หก หนึ่งนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเนาะลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับก็ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับทั้งสามรอบเลยนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับกับสวัสดีครับ